สวัสดีครับ วิดีโอตัวนี้ผมจะมาเล่าจะเรียกอะไรดี ฟีเจอร์ใหม่ของ ChatGPT แล้วกันครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากทำมากเลย ผมค้นหามานานแล้วว่าจะหาเครื่องมือไหนไหมที่จะช่วยธุรกิจ SME ให้ทำการตลาดออนไลน์ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ วันนี้ผมเจอตัวนี้แล้วครับ อยากจะมาเล่าให้คุณฟัง วิดีโอตัวนี้ไม่ได้มาสอนนะครับ ผมคิดว่าทุกคนทำได้ แต่อาจจะมีหลายท่านไม่รู้ ผมแค่มาอัปเดต แล้วคุณลองไปลองใช้ดูนะครับ ผมเล่าให้คุณฟังก่อนแล้วกัน ผม มีภาพแบบนี้ สมมุติว่าคุณมีภาพสินค้า สมมุติผมขายครีมกันแดดนะครับ นี่คือภาพสินค้าของผม จริงๆผมก็ gen มาจาก AI สมมุติว่าคุณมีภาพสินค้าจริง เสร็จแล้วคุณมีพรีเซนเตอร์ด้วย สมมุติคุณมีพรีเซนเตอร์แบบเนี้ย ChatGPT สมัยเนี้ยเขาสามารถเอาภาพคนถ้าคุณมีมายืนโชว์สินค้าอะไรให้คุณได้เลย ผมมองหาเครื่องมืออะไรแบบนี้มานานแล้ว เพราะว่าผมเข้าใจดีว่าธุรกิจ SME บางครั้งเราจะไปจ้างใครจ้างช่างมาถ่ายรูป จ้างพรีเซนเตอร์มันก็ยาก เพราะงั้นถ้าเรามีอะไรแบบนี้อาจจะช่วยคุณได้ สมัยก่อน ChatGPT ทำภาพมาไม่ค่อยดีเลย Gemini ก็เหมือนกัน แต่เมื่อไม่นานมานี้เขาอัปเดต แล้วผมรู้สึกว่าภาพที่เขาทำออกมาดีระดับหนึ่งถือว่าเกือบดีเยี่ยมเลยด้วยซ้ำไปเดี๋ยวผมโชว์ให้คุณดู แล้วผมเลยมาเล่าเรื่องให้คุณฟังเฮ้ยมันมีอะไรแบบนี้นะ ถ้าคุณสนใจลองไปใช้ดูนะครับสิ่งที่ผมทำใน ChatGPT นะครับเพราะงั้นมันมี 2 กรณีเอากรณีแรกก่อนผมมีแค่ภาพสินค้าอย่างเดียว ตัวอย่างเช่นผมมีภาพ ครีมกันแดดนี่ครีมกันแดด SME JUMP ผมอยากจะเอาไปทำโปรโมทบน Facebook ก็อยากจะมีพรีเซนเตอร์ผู้หญิงแล้วก็โชว์ครีมกันแดดของผม วิธีที่ผมทำเนี่ยจริงๆผมทำ prompt ไว้เรียบร้อยแล้ว ผมจะเปิดให้คุณดูเพราะเดี๋ยวมันเสียเวลา นะวิธีที่ผมทำเนี่ย ผมไปย้อน prompt ตัวนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวไอตัว prompt ที่ผมเขียนในหน้าจอเดี๋ยวผมจะแปะไว้ในลิงก์ในด้านล่างของวิดีโอนะครับ คุณเอาไปดูศึกษาต่อได้เลย นะครับ นี่เป็นรูปภาพวิธีทำเนี่ยผมจะ add รูปภาพเข้าไป ผมก็กดรูปภาพอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เป็นรูปภาพของผม ผมก็ใส่รูปภาพเข้าไป คุณก็อาจจะ add รูปภาพเข้าไป แล้วผมก็พิมพ์ prompt ตามนี้ ผมไม่ทำให้คุณดูนะครับ เดี๋ยวผมแค่เล่าเพราะมันใช้เวลาประมาณรูปละประมาณ 1 นาที ผมก็พิมพ์ prompt ตามนี้ว่าต้องการสร้างภาพถ่ายแนวไลฟ์สไตล์คุณภาพสูงนะ โดยมีสินค้าของผมนี่แหละ แล้วก็ฉากตรงนี้ผมทำเป็นเครื่องหมายปีกกาไว้ก็ให้คุณไปเปลี่ยนเอาว่าอยากจะเป็นฉากไหน ผมบอกให้เป็นฉากชายหาด แล้วก็อยากจะมีพรีเซนเตอร์ผมด้วย ผมก็บอกเป็นผู้หญิงไทยอายุ 25 แต่งตัวสไตล์ไปเที่ยวทะเล แล้วก็ ถือหรือใช้ผลิตภัณฑ์อย่างเป็นธรรมชาติ คือผมเขียน prompt แบบกว้างๆ คือกำลังถือกำลังใช้ไอ้สินค้าของผมอยู่เนี่ย ภาพควรมีสไตล์เป็นแบบสดใสธรรมชาติ จริงๆ ในภาพเราสมมติระบุสไตล์หรือโทนของภาพได้ ผมบอกสดใสและธรรมชาติ และเน้นจุดเด่นสินค้า เช่นเนี่ยเนื้อครีมหรือจะเป็นวิธีใช้ก็ได้อย่างชัดเจน สินค้าควรถูกจัดวางให้เด่นชัด แล้วก็กลมกลืนกับฉาก โดยรอบอย่างธรรมชาติ ผมเอารูปภาพอัปโหลดเข้าไปนะครับ แต่พรีเซนเตอร์ผมไม่มีผมสั่งให้เขา gen ออกมา พอเขา gen ออกมาเนี่ยคุณเขียน prompt ธรรมดาหรือคุณดูภาพที่ได้มา สิ่งที่ผมอยากจะมาเล่าในวิดีโอตัวนี้คือเฮ้ยภาพก็ทำได้ดีมากเลย สมัยก่อนถ้าจะให้ทำภาพใน ChatGPT เอาไปใช้เขาก็รู้ AI ทำสมัยนี้ดูเหมือนมันเนียนเนียนแล้วก็นี่คือสินค้าตัวนั้นครับเห็นไหมครับ ผมบอกโอ้ยดีจังเลยถ้ามันผมคิดว่าในอนาคตอีกไม่ใกล้เนี่ยไม่นานเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ผมเลยอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟังถ้าคุณไปทำธุรกิจอยู่แล้ว เป็นธุรกิจ SME ผมคิดว่าตัวนี้มันอาจจะช่วยคุณได้นะ ผมเลยอยากจะนำเสนอ ว่าคุณอาจจะมีสินค้า คุณก็ให้เขาโชว์มา แล้วคุณอาจจะเอาภาพนี้ไปทำต่อใน Canva เขียนแคปชั่น เขียนข้อความพาดหัวไปทำใน Face เพื่อจะไปโปรโมทใน Facebook IG ก็พอทำได้คุณเห็นภาพไหมครับ ประเด็นของมันคือผมอยากให้เห็นคุณภาพของภาพโอ้มันดีมากเลยนะครับพอผมได้อย่างนี้ผมก็ลองไปทดลองต่ออีกว่า ผมอยากให้ภาพมันดีขึ้น ผมใส่ prompt ต่อไปด้วยว่าภาพขอให้มันสมจริงนะทำด้วยกล้อง DSLR เลย เสมือนว่าทำด้วยกล้องถ่ายด้วยกล้อง DSLR งั้นจินตนาการผมคือคุณนอกจากจะไม่ต้องจ้างพรีเซนเตอร์ที่เป็นคุณผู้หญิงและอาจจะไม่ต้องจ้างช่างถ่ายรูปที่เป็นมืออาชีพเลย ผมก็จะให้มันปรับภาพให้ดูโทนภาพจะเป็นอย่างไร prompt คล้ายๆเดิมแต่ผมบอกให้ใส่ตรงนี้ให้ด้วย เขาก็ทำขึ้นมาใหม่ นะครับก็เป็นประมาณนี้โดยที่ผมบอก ฉากเป็นสนามเทนนิส ผมลองเปลี่ยนฉากให้เป็นสนามเทนนิสมั่งไม่เอาฉากทะเลละครีมกันแดดที่สนามเทนนิสมั่งเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ คุณดูภาพที่ออกมา มันเหมือนกับมันมีเบลอข้างหลังด้วยเห็นไหมครับ พอเราบอกเฮ้ยถ่ายในกล้อง DSLR เขาก็พยายามทำให้ผมว่ามันก็ดีนะ แล้วก็พยายามให้ใช้ครีมให้โชว์ให้เห็น ผมก็พยายามทำแบบนี้ เสร็จแล้วผมก็ ลองทำอีก ตอนนี้ผมบอกให้เขียนข้อความเข้าไปด้วย แต่ข้อความเขายังเขียนไม่ค่อยดี ผมคิดว่าตอนนี้ณเวลานี้ควรจะเอาภาพออกมาแล้วคุณไปทำเองผ่าน Canva หรือเอาไปให้กราฟิกทำต่อ แต่มัน gen ภาพได้ดีระดับหนึ่งแล้วนะครับ ความคมชัดได้เลยนะครับ ส่วนข้อความตรงนี้คุณต้องไปลองทดลองดู ยิ่งเป็นภาษาไทยมันเพี้ยนๆเล็ก ๆ แต่โดยรวมผมจะเอาภาพไปใช้เสร็จแล้วผมบอกว่าอย่างนี้มีอย่างอื่นอีกไหม ผมบอกเอาแบบเดิม คนเดิมเลยนะ แต่เปลี่ยนเป็นชายหาด นี่คนเดิมเห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็นชายหาดใส่ชุดว่ายน้ำผมบอกเขาหลังๆ พอเราได้ prompt หลักแล้วเนี่ย ต่อจากนั้นพอคุณดูภาพคุณอยากเปลี่ยนอะไรก็เหมือนบทสนทนาใน ChatGPT ปกตินี่แหละครับเขาก็จะ gen ภาพออกมาเลย ผมก็บอกคุณคนเดิมนะ คุณผู้หญิงคนเดิมแบบเดิมเลย เพียงแต่เปลี่ยนฉากเป็นชายหาดเผื่อคุณอยากจะมีธีมหลายธีมธีมหนึ่งอาจจะสำหรับกลุ่มคนที่ชอบออกกำลังกายธีมหนึ่งกลุ่มคนที่จะไปเที่ยวชายหาดเห็นไหมครับผมก็เลยให้เขาทำแบบนั้น แต่ไอ้ทาครีมมันอาจจะกระเด็นไปอยู่ฝั่งอื่น มันก็ยังไม่ถึงกับดีมาก แล้วผมบอกอีก อย่างนี้โอเค อยากให้ผู้หญิงเงยหน้ามองกล้อง เอาคนเดิมเลยนะ แต่เงยหน้ามองกล้อง ผมก็เขียน prompt เข้าไปอย่างนั้นนะครับ ใช้ภาพเดิมแต่ชูสินค้าให้เด่น แล้วให้ผู้หญิงเงยหน้ามองกล้องยิ้มให้มีความสุข คุณดูสิ <laughs> วันนี้ไม่ได้มาสอนแต่มาเล่าให้คุณฟังพอเล่าคุณ get idea คุณไปทำต่อเองได้มันไม่ได้ยากอะไรเลยเพียงแต่เรารู้หรือไม่รู้เท่านั้นเห็นไหมครับผมว่ามันโอเคระดับหนึ่งเนี่ยแล้วถ้าภาพมันนะภาพออกมามันใช้ได้เลยเห็นไหมครับ ระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าคุณมีกราฟิกพอมีทักษะกราฟิกผมพอไปต่อยอดได้อีกสบายๆเลยแต่อย่างน้อยให้คุณเห็นก่อนเราสั่งนู่นสั่งนี่พอได้เฮ้ ผมบอกอีกเอาแบบเดิมนะแต่คราวนี้ขอให้มันมีต้นมะพร้าวด้วย มีพระอาทิตย์ด้วยแหมกำลังจะขายครีมกันแดดให้มันรู้สึกว่าได้กันแดดหน่อยเขาก็ทำออกมา มีต้นมะพร้าวตามสั่งเลย มีพระอาทิตย์ด้วยเห็นไหมครับ ก็ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับผมคิดว่าพอผมทำแล้วผมรู้สึกโอ้ว้าวระดับหนึ่งก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟังนี่เป็นเคสแรกที่ผมบอกมีแค่สินค้าอย่างเดียวสมมุติผมมีเคสที่2ผมสมมุติว่าผมนอกจากมีสินค้าแล้วผมมีพรีเซนเตอร์ด้วย คือผมก็ไปเอารูปภาพคนอื่นมานะครับนี่ผมไปเอามาจาก AI ของ Meta แต่สมมุติว่าเรามีคนที่เป็นพรีเซนเตอร์ของเราอยู่แล้วก็เราก็มีรูปภาพสินค้าด้วย เราจะโหลดทั้งสองอันเนี่ย เข้าไปใน ChatGPT เลยก็จะเป็น prompt 2นี้ ทำเหมือนเดิมเลยครับ ผมใช้ prompt คล้ายๆเดิมแต่ผมก็แค่เติมเข้าไปว่าสร้างภาพแนวไลฟ์สไตล์ คุณภาพสูงโดยมี ภาพผู้หญิงที่ผมให้และภาพสินค้า ของผมเนี่ยให้อยู่ในฉากแรกที่ผมต้องการคือเป็นฉากห้องนอนที่บ้านนะแล้วก็เป็นสไตล์ไทยๆนี่แหละแล้วก็แต่งตัวแบบธรรมดามินิมอลนะอย่างอื่นก็คล้ายๆเดิมแต่ใช้กล้อง DSLR นะทำให้มันดูอบอุ่นน่าเชื่อถือให้มันมีแสงนุ่มนวลผมก็สั่งเขาอย่างนั้น แล้วผมก็ใส่ภาพเข้าไปเห็นไหมครับ เนี่ยส่องภาพนี้เข้าไปแล้วคุณดู output ของมัน นะครับว่า เนี่ยเขาทำว่าอันนี้ยังไม่ดีเดี๋ยวผมค่อยปรับใหม่ทาครีมแต่มันทายังไม่สวยผมแค่ให้ดูก่อนว่าคุณผู้หญิงที่ผมใช้คือคุณคนเนี้ย แล้วก็พออัปโหลดเข้าไปเนี่ยสิ่งที่เขาทำออกมาคือคุณคนเนี้ยก็คล้ายกันระดับหนึ่งเสื้อผ้าก็เสื้อผ้าเดียวกันป่ะผมดูไม่ทัน ชุดเดิมเลย ชุดเดิมเลยเห็นไหมครับเสร็จแล้วว่าโอ้มันยังทาครีมไม่ดีเลยผมก็เปลี่ยนใหม่ ดีครับแต่รูปยังผิดแก้ไขใหม่นะผม SPF ก็ยังผิดอยู่เป็น30ผมอยากได้50นะครับผมก็ให้แก้ไขใหม่เนี่ย เห็นไหมครับ ผมคิดว่ามันก็เหมือนที่คุณทำ prompt ที่ผมเคยเล่าให้คุณฟังในหลายๆวิดีโอว่าเราต้องสนทนากับเขาแต่อย่างน้อยเดี๋ยวคุณเอา prompt หลักของผมใต้วิดีโอไปใช้นะครับแต่ให้คุณเห็นก่อนว่าดูคุณภาพของภาพมันก็ไม่ถึงกับ AI ระดับนั้นแล้วงั้นผมคิดว่าถ้าคุณทำธุรกิจ SME หรือเป็นธุรกิจเล็กๆที่ยังไม่ค่อยมีงบจ้างใครมาถ่ายรูปให้หรือพรีเซนเตอร์เนี่ยผมว่านี่เป็นวิธีที่จะทำให้ต้นทุนในการทำการตลาดของคุณต่ำลงได้อย่างมากเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วผมก็ติดใจอยากให้เปลี่ยนได้พรีเซนเตอร์ของผมแล้วเพราะพอเป็นพรีเซนเตอร์ของผมผมก็มั่นใจถูกไหมสามารถเอาไปใช้ได้แล้วไม่ได้ก๊อปปี้ใครมาสินค้าก็ของผม เปลี่ยนฉากบ้างจากนี่ไปเป็นฉากทะเลผมบอกเขาขอเป็นทะเล แล้วก็ใส่ชุดไปเที่ยวทะเลด้วยเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นฉากทะเลภาพชัดหน้าชัดหลังเบลอเลยครับมีต้นมะพร้าวด้วยเห็นไหมครับ เราก็สามารถแค่ให้คุณเห็นไอเดียเราสามารถเปลี่ยนฉากได้เรื่อยๆคราวนี้ยิ่งง่ายใหญ่ละ เอาใหม่เปลี่ยนเป็นงานวิ่งมาราธอนใส่ชุดแต่งตัววิ่งอันเดียวกันเลยเนี่ยแต่เปลี่ยนชุดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับผมเห็นอย่างเงี้ยผมเลยอยากแหมเหมือนกับนี่คือสิ่งที่ผมฝันไว้อยากจะทำอยากจะนำเสนอเครื่องมืออะไรที่จะช่วยคุณ ให้สามารถทำการตลาดได้ง่ายๆผมคิดว่าอันนี้พอได้เลยครับนะครับถ้าใครเห็นวิดีโอตัวนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนั้นลองไปต่อยอดดูนะครับ ผมบอกดีมากเลยคือสมมุติว่ากลุ่มลูกค้าเราหลากหลายกลุ่มไปทะเลก็เอากลุ่มอย่างนี้ก็เอากลุ่มคนออกกำลังกายกลุ่มพนักงานออฟฟิศก็เอาผมก็เฮ้ยขอให้เป็นภาพ BTS ได้ไหม แต่งตัวชุดทำงานเลยนะแล้วก็ถือสินค้าของเราเห็นไหมครับดูไอเดียและถ้าคุณสังเกตผมบอกให้เขาแต่งหน้าด้วยเพราะผมเห็นรูปภาพเขาไม่ถึงกับแต่งหน้ามากขอให้พร้อมกับแต่งหน้าทาปากเล็กน้อยเพื่อจะไปทำงานออฟฟิศเห็นไหมครับ ดูสิ แค่อยากจะเล่าให้คุณฟังเห็นว่าโอ้ การที่เขาอัปเกรดฟีเจอร์หรือการทำของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงกับดี 100% นะฮะแต่ผมคิดว่าอีกไม่ช้าจะดีกว่านี้อีกแต่แค่นี้มันก็พอได้แล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่เลยเป็นสิ่งที่ผมอยากจะมานำเสนอคุณนะครับผมคิดว่า ChatGPT โอเคส่วน Gemini อาจจะคล้ายๆกันแต่เท่าที่ผมทดลองเนี่ยเอาภาพไปสั่งเขาแบบ ChatGPT ผมยังทำไม่ได้นะแต่ผมคิดว่าอีกสักพักก็คงทำได้หรือผมอยากอาจจะลองยังไม่นานพอแต่อย่างน้อยผมกำลังจะอัปเดตคุณว่า Gemini รูปภาพก็ไม่แพ้กันสมัยก่อนเขาไม่อยากให้ทำรูปภาพแบบคนเลยสมัยนี้เขายอมและภาพดีด้วยผมเอา prompt คล้ายๆกันมาใส่แต่ผมไม่มีต้นฉบับให้เขาเลยผมบอกให้เขาทำภาพสไตล์แบบคุณภาพสูงเลยแล้วก็เป็นผู้หญิงนี่แหละ อยู่ที่ชายหาดนี่ดูภาพ Gemini เขาทำมาครับ ไม่ขี้เหร่นะครับภาพเขาโอเคเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ภาพที่ AI ทำนะครับ เสร็จแล้วนี่ผมก็ลองใหม่ว่าเป็นภาพเดิมนะตอนนี้เปลี่ยนเป็นงานวิ่งบ้าง แล้วก็ต้องมีฉากหลังวิ่งแล้วต้องวิ่งในประเทศไทยด้วยนะเพื่อให้มันดูไทยๆหน่อย ผมก็ยังไม่สังเกตผมสั่งเขาให้เป็นผู้หญิงคนเดิมนะครับคุณช่วยดูหน่อยเป็นผู้หญิงคนเดิมไหม นี่หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะนี่คุณคนนั้นหรือเปล่าที่มาวิ่งนะฮะเสร็จแล้วผมก็บอกเขาอีกแค่อยากทำให้คุณเห็นว่า Gemini ก็พอทำได้ผู้หญิงคนเดิมแต่งตัวไปออฟฟิศแล้วก็อยู่ที่ BTS นี่เห็นไหมครับ พอทำได้ ผมก็บอกว่าอ่ะได้แล้วคราวนี้ลองถือครีมกันแดดหน่อยเพื่อนว่าอันนี้ลองให้เขา gen ครีมกันแดดขึ้นมาเอง ถือครีมกันแดดหน่อยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วพอถือครีมกันแดดเสร็จแล้วผมบอกโอเคเอาประมาณเนี้ยแต่คราวนี้ไปเที่ยวทะเลเลยดีกว่า ให้เขาไปเที่ยวทะเลนี่เป็นครีมกันแดดไปเที่ยวทะเลคุณเห็นไหมครับ พี่ว่าผมคิดว่ามันโอเคเลยดูสิครับ เสร็จแล้วผมบอก เปลี่ยนชุดได้ไหม สมมุติว่าถ้าเราเป็นแบบถ่ายโฆษณาจริงอาจจะเปลี่ยนหลายชุดผมบอกเอ้ยเอาภาพดีๆหน่อยเป็น1080คูณ1080กะจะไปลง IG เป็นภาพสี่เหลี่ยมเป็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีข้อความอะไรด้วยนะ แล้วก็กำลังทาครีมผมขอเป็นภาพใหญ่เขาก็เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ บอกโอ้ยครีมอย่างเดียวมันไม่ได้สิมันต้องมี ตัวสินค้าด้วยผมก็บอกเขา นะ ก็เป็นตัวสินค้าด้วยเขาเลยมาเป็นแบบนี้แล้วเป็นภาพใหญ่ๆภาพนี้เริ่มพอได้แล้วมีตัวสินค้าแล้วก็แคปชั่นแต่แคปชั่นเรายังกำหนดผมให้เขากำหนดเองก่อน พอได้ไหมครับ เสร็จแล้วผมบอก ที่สนุกคือเปลี่ยนชุดได้ผมบอกไม่เอาชุดนี้อยากให้มันฉูดฉาดหน่อยเป็นชุดสีแดงได้ไหม ไม่รู้กดตรงนี้จะเห็นเลยไหมครับ ผมไปตรงนี้ผมสั่งให้เขาทำใส่ชุดเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเป็นสีแดงเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดง เห็นไหมครับแค่อยากทำให้คุณรู้ว่ามันทำอย่างนี้ได้คุณไปทำต่อได้ละ เห็นไหมครับเปลี่ยนชุดเป็นสีแดงโอ้มันแจ๋วจริงๆเลย นะสีแดงไม่พอผมบอกว่าเวลาถ่ายสินค้านี้อยากให้ผู้หญิงมองสินค้าด้วยสั่งครั้งแรกไม่ค่อยได้ยังไม่มองเท่าไหร่ สั่งครั้งที่สองเริ่มมองแล้ว นี่มองสินค้าแล้วเห็นไหมครับ ผมก็อยากทำโฆษณาให้มองพอมองสินค้าลูกค้าหวังว่าลูกค้าจะมองสินค้าเห็นไหมครับผมคิดว่าโอ้มันก็โอเคนะ งั้นวิดีโอตัวนี้เลยมาเล่าให้คุณฟังว่าถ้าคุณใช้ ChatGPT อยู่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้และถ้าคุณหรือคุณใช้ Gemini พอทำได้แต่จะเอายัดไฟล์2ไฟล์แบบที่ผมทำตอนนี้ผมทดลองยังไม่ได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คืออัปเดตล่าสุดแล้วผมคิดว่าผมเป็นฟีเจอร์ที่ผมชอบมันเริ่ม practical ใช้ได้งานได้จริงนะครับเหมาะสำหรับคุณที่อยากจะหาคนช่วยแบบลดต้นทุนในการทำภาพเอาไปโปรโมททำโฆษณานะครับนี่คือการใช้ ChatGPT แล้วก็ Gemini ครับผมทำวิดีโอเกี่ยวกับ ChatGPT ออกมาทุกๆอาทิตย์ถ้าคุณสนใจ กดติดตามได้เลยครับ